วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับกระบวนการตัดเย็บเสื้อผ้าสเส้นรูปนะครับในอุตสาหกรรมการเม้นทั่วไปทีนี้ทุกคนเนี่ยก็คงได้เรียนมาในหลักการสร้างแพทเทิร์นตามที่โรงเรียนสอนจัดเสื้อในประเทศไทยสอนทั่วไปนะครับก็คือสอนแพทเทิร์นมือกระดาษใช่ไหมครับที่ทุกคีเรียนเอากระดาษมาแล้วก็ตีเส้นตีกรอบกระโปรงวัดสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ ก็คือทุกวันนี้บางคนอาจจะยังทําแบบนั้นอยู่นะครับทีนี้เราคิดไม่ว่าก็คือจะเปลี่ยนจากระบบการทำเทสเตนแบบเก่าๆเ,เนี่ยกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งมันเร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้ลกเต็มโรงงนีนยสะดวกรวดเร็วการเกตไซส์ปกติเราเราเกตด,ด้วยมือใช่ไหมครับก็คือทำทีละไซต์ ทำไซส์เบสก่อนไซส์ S แล้วก็ขยายออกไปครึ่งน,นิ้วเอาสิบไซส์ล้วก็ต้องขยาย10เส้นแล้วก็ก๊อปกระดาษแข็งออกไป10ไซส์นี้จะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเราถ้าทําในโปรแกรมเป็นไซส์เบสปุ๊บใส่ค่าเกตออกไปค่าห้าห้าครึ่งเซนปุ๊บสิบไซส์มันจะออกมาสิบเส้นเลยสีแตกต่างกันมันก็จะเร็วกว่าไมเส้นม,มือเยอะเลยแล้วต่อไปก็คือการวางแมก วางมาร์กเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยโรงงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะวางผ้าเป็นชั้นๆ5้ชั้นร้อยชั้นอ่าเสร็จแล้วเอาบล็อกกระดาษแข็งที่แขวนอยู่ข้างผนังเนี่ยเอามาวางบนชั้นปู้ผ้าเสร็จแล้วก็เอาช็อคกีเสร็จแล้วก็ช่างตัดก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดทีนี้ถ้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะวางให้แบบคำนวณผ้าวางอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุดซึ่งรวดเร็วใครใครจะวางก็ได้ ไม่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้มันก็จะประหยัดข่าซึ่งตรงนี้เป็นกําไรของเราแหละก็ะคือว่าถ้าร้อยชั้นเนี่ยประหยัด1นิ้วก็คือประหยัดร้อยนิ้วซึ่งตรงนี้โปรแกรมจะคํานวณได้ประหยัดกว่าคนคานวณเยอะเลยครับแล้วก็ที่สําคัญรวดเร็วแล้วก็ใครวางก็ได้มันก็จะวางแบบประหยัดที่สุดแต่แล้วเร,เราก็อพอดออกมาด้วยเครื่องวาดชัตเตอร์แบบต่างๆของเราอ่ะทีนี้ เราก็จะมีหลายแบบก็คือตั้งแต่หน้ากว้าง74เซนเมตร30เมตร66จนกระทั่งถึงเมตร80เมตร90ก็แล้วแต่หน้าผา36 48 60นิ้ว72นิ้วเป็นแบบปากกาปากกาธรรมดาหรือก็เป็นแบบหัวอิงเจ็ดก็ตรงนี้ก็คือแล้วแต่บัดเจ็ตของแต่ละคนนะครับว่าจะมีสูงขนาดไหนก็จะมีหลายแบบ อันนี้คือคร่าวๆระบบการผลิตกระบวนการผลิตเสื้อผ้าสำเ็จรูปโดยทั่วไปนะครับ